ครับ เมื่อเรามีการบันทึก ซื้อสินทรัพย์นะโดยการบันทึกที่ค่าใช้จ่าย หรือบางครั้งเรามีการขายสินทรัพย์ ในการ บันทึกที่ขายหรือส่งสินค้านะตรงนี้นะครับ เราก็จะมีกระบวนการที่จะต้องทำต่อนะครับ โดยโดยเราไปบันทึกนะตรงบัญชีนะครับ ไปที่ค่าเสื่อมทรัพย์สินตรงนี้ครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ add ตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้ครับขึ้นอยู่กับรูปแบบของการ การกำหนด ซึ่งเรามีการกำหนดรูปแบบไปแล้ว ซึ่งเราสามารถไปดูได้ในการสอนในเรื่องของการบันทึกค่าเสื่อมสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดตรงนั้น แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการขายสินทรัพย์ หรือมีการ ซื้อสินทรัพย์เนี่ย อันนี้เป็นการซื้อ แต่ถ้าเป็นการขายเราก็จะไปดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างล่างบอกว่าถ้ามีการขายสินทรัพย์เนี่ยให้กด เอฟ เจ็ด เนี่ยก็จะการขายออกไปเลย นะครับ